วันนี้ทุกคนทราบครับว่ารัฐมนตรีพลังงานของประเทศไทยชื่อพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค ถ้าท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านไม่ทราบผมว่าท่านต้องกลับไปทบทวนนะครับ
ประชาชนเขาสงสัยครับเขาฝากผมมา ว่าแผนพลังงานชาติจะถูกแก้ไขให้มันเป็นไปในทางที่ถูกต้องอย่างที่ควรเป็นได้หรือไม่ เขายังสงสัยครับว่า ใครคือรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานที่แท้จริงกันแน่
วันนี้ทุกคนทราบครับว่ารัฐมนตรีพลังงานของประเทศไทยชื่อพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค ถ้าท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านไม่ทราบผมว่าท่านต้องกลับไปทบทวนนะครับแผน พี ดี พี เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่จบเหมือนที่ท่านบอกครับ อยู่ในร่าง ผมไม่ได้เป็นคนร่างเพราะคนที่จะต้องร่างแผนเนี่ยเขาต้องเป็นพวกเทคนิคพวกที่เขามีความรู้ด้านนี้โดยตรงผมเป็นคนกำกับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องดูคือสิ่งที่ประชาชน หรือว่า องค์กรต่างๆรวมถึงท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นห่วงประชาถ้าไม่เหมาะสมผมก็ต้องสั่งให้แก้ไขกำหนดค่าไฟว่าจะให้อยู่ที่ประมาณสามบาทแปดสิบหรือสามบาทเก้าสิบ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมก็สั่งการทางการไฟฟ้าต้องไปนั่งคิดครับในหลายประเทศที่ผมศึกษามาหรือที่ไปดูก็จะเห็นว่าเขาพยายามหารูปแบบใหม่ของการผลิตไฟฟ้า เพื่อที่จะลดต้นทุนลงไม่ใช่แค่ไปเพื่อไปสู่เรื่องของ carbon neutrality หรือ net zero ไม่ใช่แค่นั้น แต่ว่าเพื่อลดต้นทุนค่าไฟส่วนนี้ท่านไม่ต้องห่วงนะครับแผนยังไม่จบคำตอบทั้งหมดจะต้องมี
ท่านทราบไหมครับว่าค่าไฟจริงๆเนี่ยต้นทุนมันอยู่แค่สี่บาทสิบเท่านั้น แต่การที่กกพเรียกเก็บสี่บาทหกสิบเป็นอย่างน้อยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาต้องเอาเงินไปใช้หนี้ จากมาตรการในอดีตที่รัฐบาลใช้ครับคำถามคือเราจะเอายังไงกับหนี้เก่า และหนี้ใหม่ในอนาคตที่มันกำลังจะเพิ่มขึ้นครับมันถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่จะต้องตั้งงบกลางเพื่อช่วยลดค่าไฟให้กับพี่น้องประชาชน ถ้าเราแบ่งงบกลางมา สามหมื่น ล้านบาทครับ เพื่อช่วยค่าไฟเราจะสามารถคงค่าไฟไว้ที่ สี่จุดหนึ่งแปด บาทเหมือนเดิมได้ แต่เป็น สี่จุดหนึ่งแปด บาทที่สามารถใช้หนี้ให้กับการไฟฟ้าแล้วก็ปตท.ได้ด้วย
งบกลางเนี่ยมันต้องใช้หลายด้านเราก็ได้เอามาใช้ให้กับพี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มเปราะบางที่ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วยยันไว้ที่ราคาสามบาทเก้าสิบเก้าโดยใช้งบกลางได้จำนวนหนึ่ง ผมคิดว่าความจริงท่านสมาชิกเข้าใจปัญหาดีเหมือนที่ผมเข้าใจวันนี้เหมือนกันอยู่แล้ว นะครับแต่ ท่านก็ต้องถามแบบที่ท่านถาม ประการแรกครับ ปัญหาส่วนหนึ่งของ ไฟฟ้าเนี่ยก็คือเรื่องสัญญาต่างๆที่ ทำกันขึ้นมาก่อนที่ผมมาเป็นรัฐมนตรีเรื่องของสัญญาต่างๆเนี่ยผมก็บอกไปแล้วว่าให้ไปดูทบทวนถ้าอะไรปรับปรุงแก้ไขได้ก็ให้ดำเนินการตอนนี้ก็เท่าที่ผมได้รับรายงานก็คุยกับอัยการอยู่การที่สองครับในเรื่องของภาระต่างๆของการไฟฟ้านี่ในส่วนของการไฟฟ้าที่ท่านถามก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้วันเดียวหมดงวดเดียวหมดหรือปีเดียวหมดเขาสามารถทยอยใช้ได้ มาพูดคุยกันแล้วเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นต้องทำแบบนั้นเขาก็อยู่กันได้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆนึกจะประกาศสี่บาทสิบแปดก็ประกาศเองไม่ใช่ครับ
ที่ท่านออกมาตรการมาตรึงราคาน้ำมันดีเซลไว้ที่สามสิบสามบาทต่อลิตร มันมาพร้อมกับปัญหาครับท่านกำลังทำแบบเดิมๆ ที่ให้กองทุนน้ำมันครับเข้ามาแบกรับส่วนต่างทางด้านราคาครับซึ่งถ้าเราไปดูสถานะของกองทุนน้ำมันตอนนี้ครับตอนนี้กองทุนน้ำมันติดลบกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทเรียบร้อยแล้วครับ นอกจากกลไกอย่างกองทุนหรือการลดภาษีสรรพสามิตท่านมีมาตรการหรือวิธีการอื่นๆอย่างไรที่จะช่วยลดราคาน้ำมันให้กับพี่น้องประชาชน ยิ่งไปกว่านั้นครับ กลุ่มผู้ใช้น้ำมันเบนซินโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ที่ปากท้องของเขาครับผูกไว้กับราคาน้ำมันเบนซินท่านมีมาตรการจะช่วยเหลือพวกเขาอย่างไร
สิ่งที่ท่านได้พูดถึงเนี่ย ความห่วงใยที่ท่านได้พูดถึงไม่ได้ต่างจากที่ที่ผมเป็นห่วงเลยก่อนหน้าที่ผมจะมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานเนี่ยผมก็คงไม่ต่างกับประชาชนทั่วไป เราก็ไม่ดูเรื่องนะครับว่าอะไรคืออะไร ถึงเวลาเราก็ต้องไปจ่ายค่าน้ำมัน เราก็ต้องไปเติมน้ำมันก็ไปเติมที่ปั๊ม เขาขึ้นราคาเท่าไหร่แล้วก็ จ่ายไปเท่านั้น วันนี้ขึ้นพรุ่งนี้ลง มันเลื่อนขึ้นอีกแล้ว พอผมมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานผมก็เห็น มันไม่เคยมีใครคิดจะแก้ปัญหาเลยครับระบบภาษีของเราที่เก็บจากน้ำมันเนี่ยประชาชนต้องแบกภาระสองต่อครับ ถ้าเราจะช่วยประชาชนเราก็ต้องเก็บเอาที่พอสมควร แต่ถ้าเราต้องการหารายได้เข้ารัฐก็ต้องเก็บเยอะๆเป็นสวนทางกันครับเพราะฉะนั้นทำยังไงมันถึงจะอยู่ในความพอดี ที่ท่านบอกว่าราคาน้ำมันก๊าซโซฮอลมันเกือบสี่สิบบาทวันนี้ และ ดีเซลถ้าไม่ตรึงไว้มันไม่ใช่สามสิบสามครับมันเกินไปแล้ว ปัญหาตรงนี้ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ใช้บริหารจัดการโดยใช้ที่เรียกว่ากองทุนน้ำมันมากว่า สี่สิบห้าสิบ ปี สำหรับผมเนี่ย ผมไม่คิดว่าการใช้เงินมายันน้ำมันมันมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ถ้าเราปล่อยให้สภาวะมันเป็นไปตามธรรมชาติ ประชาชนก็ต้องแบกราคา ต้องคิดครับว่าจะแก้ปัญหายังไง ทีนี้ในอดีตสำหรับประเทศไทยการดูแลรักษาราคาน้ำมันให้กระทรวงพลังงานสามารถดูแลราคาน้ำมันได้โดยวิธีกำหนดเพดานภาษีครับ และสองเอาเงินจากกองทุนน้ำมัน แต่ไม่ใช่เป็นคนเก็บนะ คนเก็บก็คือกระทรวงการคลัง แต่ให้กระทรวงพลังงานเป็นคนกำหนดเพดานว่าภาษีควรจะเป็นเท่าไหร่ ประชาชนจะได้ไม่ต้องแบกมากเกินไปขณะเดียวกันรัฐก็มีรายได้ แต่ว่ากฎหมาย กองทุนน้ำมันที่ออกมาใหม่ ไปตัดอำนาจตรงนี้ออก เหลือแต่ต้องใช้เงินอย่างเดียว เพราะฉะนั้นปัญหาที่ผ่านมาที่ผมเรียนว่ามัวแต่ไปใช้เงินยันกันอยู่แบบนี้ไม่คิดวิธีการอื่นเหมือนที่ท่านบอกว่าไม่คิดเหรอ นั่นแหละครับผมถึงคิดเหมือนท่านไงว่าไม่คิดกันบ้างหรือไง วันนี้ผมกำลังคิดแล้วครับ และผมกำลังทำ เราจะทำอะไรไม่ได้หรอกครับถ้าไม่มีกฎหมาย สี่ห้าสิบปีไม่ได้มีใครมาลองทำครั้งนี้ผมจะได้ลองทำเหมือนที่ท่านพูดก็ขอให้เมื่อมีกฎหมายเข้าท่านก็ช่วยสนับสนุนด้วยละกัน
ฟังมาตั้งนานมาเข้าใจตอนท้ายนิดเดียวครับว่าท่านกำลังแก้ไขกฎหมายอยู่ ตอนท้ายนิดเดียวครับว่าท่านกำลังแก้ไขกฎหมายอยู่